พาดมาวันนี้วันนี้นะคะ เช้าวันที่แปดมีนาสองห้าหกแปดเบิ้งเขาทั้งหนาตัวเจ้าข้าวเหนียวพันน้ำหยดน้ำย้อยสวดจุ่มกลุ่มอยู่ว่ามันเขาหน้าปีพี่น้องเอ้ยเบิ่งไงเขียวสบายตามีแหงคืออย่างนี้เด้เดี๋ยวนี้นะ นะคะทงพุ่นกับคักตัวเจ้าเห็นบ่พุ่นน่ะ อันนั้นกับเขาน้ำย้อยน้ำย้อยคือกันค่ะพี่น้องว้ายเห็นทิศญาติสีลมแท้เลยเด้อเขาต้นเฟื่องบนยังบ่แข็งแรงอยู่แต่ว่าเป็นข้าวเป็นข้าวที่เอามาทำนาปรังแล้วกินอ่อนนุ่มเด้พี่น้องเขาพันน้ำย้อยน้ำย้อยส่วนไฮนี่ก็สิเป็นข้าวเหนียวไก่น้อยลายนี่บ่ได้โซ่สเต็ปโดดละเด้อไก่น้อยลายนี่บ่หลายดอกนี่ยายท่อนได้แนวอยู่สองสามโลเมื่อวานไว้ พี่น้องถาเบิ้งร่วงเขาในเด้อเป็นไดวะได้ยินแต่ยายท่อนว่าข้าวเหนียวไก่น้อยพันสีทองมาติอันนี้ข้าวเหนียวไก่น้อยลายเด้อบ่หลายบ่หลายพี่น้อง แล้วก็ทางนี้ก็จะเป็นข้าวญี่ปุ่น นี่ข้าวญี่ปุ่นใบเพิ่นบ่คือหมู่ดอกเห็นบ่นี่ยายท่อนแบ่งไว้เป็นสองพักอยู่นี่ทางนี้ข้าวเหนียวไก่น้อยลายข้าวเหนียวญี่ปุ่น หลายคนหลายคนแล้วก็หลายคนว่าเฮ็ดข้าวติดกันยังสิบ่ย่านเกสรปิวใส่กันบอกโอ้ย ไม่เป็นความจริงจักเม็ดเด้อพี่น้องยายท่อนเฮ็ดหลายเที่ยละโอ้ย ข้าวญี่ปุ่นก็สิได้เห็นเห็นร่วงนะตัวนี้พี่น้องคะ ดูนะคะ ข้าวกำลังตั้งท้อง นี่ ตั้งท้องก็คงจะประมาณนี้แหละเพราะว่าลักษณะเขาไอ เม็ดเขาบ่ใหญ่เนาะอือเขาบ่แม่นเขาพันใหญ่ซะไปสิว่าสิว่าเขาคันแม่นคนกับคนแคระเออคันแม่นกะงัวควายก็สิโตเตี้ยโตต่ำ ฮี ครั้งแรกที่ทำแล้วเห็นผลเคยเอามาใส่หลายปีมานี่ศาสตร์แหละพี่น้องว่าพื้นเขาญี่ปุ่นนี่ก็ได้บ่เป็นศาสตร์ได้เขาเนี่ยปูนเพิ่นมายายทอนเลยเลยหลาบเลย บัดที่นี่ในมาปีนี้หนึ่งกิโลนะคะยายทอนมาทำแบบนาโยนอืม ถ้าเบิ่งห่วงเด้อมื้อนี้เขาลงคลิปมากเขาก็ว่ามันสิเขาสิถอกออกร่วงให้ตู้เจ้าเห็นโอ้เขาฮู้อยู่แล้วว่าเขาอันนี้มันม่านแต่ว่าก็ยังบ่ทันเห็นร่วงพี่น้องคันเห็นร่วงแรกแล้วก็จะชัยโยนะคะ <laughs> ชัยโยตื่นเต้นมากเลยแหละมึง นี่ อาปังกะเทศร้ายเจ้าอยู่เด้อพี่น้องทั้งนี้น้ำยศน้ำย่อยเจ้าเบิ่งดูสวดจุ่มกลุ่มขึ้นเลยว่ะโอ้มังหย่องคักนอเพิ่นนี่ ข้าวอร่อยนะคะไปอีกก็อีกจักหน่อย มาอีกจักหน่อยตรงนี้ก็จะเป็นข้าวข้าวเหนียวไก่น้อยพันธุ์สีทองนี่ที่เป็น signature ของยายทอนนี่เห็นบ่ ใบเขาสีใหญ่นี่ก็ดำเป็นคันไว้ค่ะพี่น้องเขาญี่ปุ่น ข้าวไก่น้อยพันธุ์สีทองมาหันข้าวเหนียวไก่น้อยล่าเห็นบ่ ใบเขาจะแตกต่างกันเลยพี่น้องมึงด้วย ใบข้าวญี่ปุ่นก็จะสันที่รี่ ส่วนใบข้าวเหนียวไก่น้อย สีทองก็จะใบใหญ่จักหน่อยเปเล เปเลเปเลอ่า ไปต่อไปนะคะตอนเช้าของวันที่แปดสดชื่นแหงลม ทั้งอื่นฝนตกไหมพี่น้อง อันทั้งอื่นฝนฝนตก ของมันยายท่อนบัดคึมเจ้าเบิ้งพุ่นน่ะ ขี้ฟ้าคึมแล้วก็ลมวีวีลมวอยๆมาหนาวเด้อพี่น้องคะหนาว อากาศเย็นมือขึ้น เมื่อวานเมื่อวานวันที่เจ็ดใช่ไหมได้หาเสียกันหนาวมานุงตอนนี้ก็ล่มวีวีถามมาหนาวว่าเย็นเย็นพี่น้องเมื่อนี้อาจจะขึ้นไปเทิงบ้านสวยมาอาจสิล่มไปอีกเนาะ นี่บอกโอ้ยพุ่นน่ะเอายืนนู่นนี่เจ้าเบิ้งเขาพัดน้ำยนน้ำย่อยจะว่าสิงามซ้ำไหนสวดจุ่มกลุ่มป่านว่าหน้าปีอะโหลดพี่น้องงามคักว่ะ อีบันมามือข้างหลังทั้งนี้เขาเหนียวไก่น้อยพันสีทองก็งามเห็นไหม ยืนใส่คนเปรียบเทียบก็จะงามแบบนี้นะคะพี่น้องมีแห้งตาเลยมาทงมาทายเนี่ยมือเศร้านี่นะ เขาไก่น้อยนี่ยังกำลังสิเริ่มมานิดๆม่านหน่อยๆเพราะว่าเป็นต้นเดือนมีนาอยู่เนาะพี่น้องก็จะได้เก็บเกี่ยวอยู่ที่นู่นล่ะ สิจูสงกรานต์นะคะข้าวเหนียวไก่น้อยเนี่ยมันงั่นห่วงจากหน่อยเออมันงั่นห่วงหมายถึงว่าออกรวงเขาแก่ช้าสินะมันก็เออว่างั่นห่วงเนาะพี่น้อง เป็นไงคะพี่น้องเช้านี้มีแหงตาอยู่ที่ทุ่งนาปรังของยายธรเนาะค่ะเนาะคุณ นะคะ ทั้งมองแหงทั้งมองกันนี่เนาะก็มันหน้าปังนะพี่น้องคนทางนี้ก็จะเป็น เดี๋ยวสิกลับให้มึง ทางนู้นก็จะปูนโทงมังใหญ่มังเยอะเลยพุ่น เฮินอาลาดอยู่หลังต้นยูค่าพุ่นนะพี่น้องทางนี้ก็จะเป็นทุ่งนาเนาะ เอาพามาเบิงยามมื้อเช้าก็ได้ทงทาหน้าเหนียว <laughs> มีแหงตาสบายตา ทุ่งข้าวนาปรังนะคะพุ่นนะ อีกจังน้อยก็สิทอขับธงหม่องธงนั่นธงนี่เด้อป๊อดทางพุ่นแหม สวยงามมากเลยนะคันเลี้ยวไปไกลๆสวนจุ่มกลุ่มจังสันพี่น้องข้าวเหนียวอันข้าวเหนียวพันน้ำย้อยน้ำย่อยเพิ่นบ้านยายทอดปีนี้คนใส่หลายหลายน้ำย้อยน้ำย่อยเพราะว่าปีของหันมันน้ำท่วมเนาะตรงนี้น้ำท่วมนะที่พาจุโรพี่น้องมะยางตรงนี้มันเป็นลักษณะพื้นที่ต่ำ บัดนี้น้ำท่วมน้ำท่วมเรือเขาว่าหลายเขาเจ้าเลยเฮ็ดหน้าปังกินซะได้เดียวนี่ก็เลยเอาพันน้ำย้อยน้ำย่อยมาใส่เฮ็ดกินเพราะว่าเป็นข้าวที่อ่อนนุ่ม อ่อนนุ่มเด้เขาหน้าปังเขาพันน้ำย้อยน้ำย่อยนะพี่น้องนี่นะ หลายคนก็ได้แนวไปย้ำช่อนนะแต่ว่ายายทอนบ่มีหลายเด้อ รอดูรวงข้าวเหนียวไก่น้อยพันสีทองในเด้อปีนี้ผู้ใดอยากได้แนวข้าวเหนียวไก่น้อยก็รอซุ่มนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ